อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมันดันมีวันหนึ่งที่แบบเหมือนเขามาตอนประมาณสี่ห้าทุ่มแล้วก็เป็นวันที่คุณแม่มานอนพอดีแล้วผมหลับไปแล้วแล้วคุณแม่ออกมาเปิดอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออค่อนข้างเป็นห่วงก็เลยแบบเออประกาศไว้ดีกว่าอะไรเงี้ยใช่
อืม โห อ่า เออ คือเขามาเฝ้าหน้าบ้านเราเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็มามามาไปไปครับผมใช่
พฤติกรรมเขาเป็นยังไงตอนอยู่หน้าบ้านเราเขา
เขาก็วันวันแรกๆก็จะมีกดมากดกิ่งแต่ว่าวัน้วันหลังๆก็ไม่ก็มายืนรออยู่หน้าบ้าน
โอ เยอะ
อันนี้คือเป็นคน
อืม
ไหมกี่กี่คนกี่คนลูก
เดิมทุกวันไหมคะ
เออไม่ไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็นานๆทีอะไรเงี้ยครับมามาไปไปอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม จริงๆตั้งแต่เข้าวงการมาเจเจเคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้ไหมหรือว่า
ไม่ไม่เคยครับเพราะว่า เพราะว่าที่ที่ที่เชียงใหม่ก็ไม่ไม่น่ามีคนรู้บ้านแล้วก็ที่ผ่านมาพอมากรุงเทพก็อยู่คอนโดมาตลอด
อืม อ่า อ่าฮะ
ใช่แต่ว่าคือพอพอย้ายเข้าบ้านที่กรุงเทพปุ๊บแล้วแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะบางคนเขาอาจจะเห็นจากคอนเทนต์ที่ผมทำลงเองอะไรเงี้ยใช่
อ่ารูปทรงบ้านอืม
ใช่ซึ่งซึ่งนี่แหละก็เป็นถือว่าเป็นบทเรียนที่แบบอาจจะเอาไปปรับแก้ที่ตัวเองในอนาคตในเรื่องของการทำคอนเทนต์ต่างๆใช่
เออก็ต้องระมัดระวังพื้นที่ส่วนตัวด้วย
แล้วอันนี้เรามีการมาตรการยังไงบ้างสำหรับตัวเราตอนนี้
ใช่ใช่ เออผมก็ทำเท่าที่ทำได้ก็คือประกาศแล้วก็มีการแบบบันทึกหลักฐานไว้อะไรเงี้ย
อืม เป็นลงบันทึกประจำวันเหรอลูก
ใช่เออใช่ครับใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าในในส่วนที่ที่คิดว่าต้องทำเองก็คือการแบบการดูแลในส่วนเองเรื่องคอนเทนต์เรื่องนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยใช่
เออ เออ ก็ต้องรอบคอบมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ที่ถือว่าเป็นบทเรียน
ที่ เราเรามีความ panic หรือกลัวหรือระวังเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรอย่างนี้ไหมเจ
เออ จริงๆก็ไม่ถึงกับกลัวแต่ว่ามันมันมีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม
อึดอัดหรือ
ระแวงกังวลมากกว่า
เออ
อ่า
ครับแต่ถามว่าแบบกลัวไหมก็ก็ไม่ได้กลัวเลยเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เขามาตามเขาก็แบบอาจจะชื่นชอบในผลงานหรือว่าชื่นชอบในตัวเราอะไรเงี้ย
เออแต่ว่าถึงขั้นแบบไปกดกิ่งเรียกหรืออะไรเงี้ยก็ถือว่าคุกคามหนักเหมือนกันนะบางคนอาจจะแค่
อย่าง
ก็ก็พอสมควรใช่ใช่
แบบไปเฝ้าเฝ้าเปี้ยนเปี้ยนเปี้ยนอะไรเงี้ย
ใช่
จริงๆเราก็ห่วงความปลอดภัยของครอบครัวด้วยคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ใช่ใช่ด้วยแต่ว่าที่ตัวตัวผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
คุณแม่ คุณแม่ว่ายังไงบ้าง
คุณแม่ตอนแรกคุณแม่ก็นึกว่าเป็นเพื่อนเพราะเขาก็บอกว่าเป็น
เออเออเออ
เขาบอกว่าเป็นเพื่อนผมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ผมตอนแรกผมก็นึกว่าเพื่อนแต่ว่าคือวันนั้นน่ะมันเป็นดันเป็นวันที่แบบผมไม่ได้นัดใครมาที่บ้านเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ติดต่อใครเลยผมก็เลยงงว่าเอ๊ะใครอะไรเงี้ยแล้วจนจนเขามาอีกรอบหนึ่งก็ถึงรู้ว่าอ๋อไม่ใช่จริงๆไม่ใช่เพื่อนอะไรเงี้ยเขามารอ
อ๋อ เออ เออแต่บ้านเราก็คือมีกล้องวงจรปิดมีอะไรหมด
แต่
มีมีมีหมด
อืม
ใช่
อันนี้เราจำลักษณะได้ไหมคะว่าเป็นคนเดิมซ้ำๆไหมหรือว่า
อ๋อใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าจะให้พูดรูปลักษณ์ก็ไม่ดีกว่าใช่
อ่
อืมอืม
คนไทยหรือว่าต่างชาติ
า
น่าจะคนไทย
อ่
อื
ใช่ค
า
ม
รับผม
อืม
โอเค
อืม
อืมแล้วหลังจากนี้ถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์ซ้ำเรามาตรการต่อไปที่มันจะแบบหนักขึ้นเราจะยังไงครับพี่เจ
เออณณตอนนี้เราก็ทำเท่าที่เราทำได้มากที่สุดแล้วก็คือก็คือลงบันทึกประจำวันแล้วก็แล้วก็มีการคุยกับทางหมู่บ้านให้เขาเพิ่มแบบ รักษาความปลอดภัยดีขึ้นแล้วก็เช็คให้ดีๆมากขึ้น
เคลียร์ให้เรา
อืม
อะไรเงี้ย
อย่างตัวเราอยากเจอตัวเขาเลยไหม
อืม
คนทำคน
เออจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้อยากไปเอาเรื่องอะไรเขา
อืม
อืม
เพราะว่าเราเราก็เข้าใจเขาเหมือนกัน
อืมแต่ณตอนนี้ก็คือไม่ได้มีมาแล้วไม่ได้มาป้วนเปี้ยน
อืม
เอ่อก็เหมือนเหมือนจะยังมีอยู่แต่ว่าก็ก็ไม่ไม่ได้เจอกับจ่าจ่านะครับใช่เพราะว่าตอนเพราะว่าตอนนี้ก็พี่พี่พี่ที่เป็นเขาเรียกหน่วยรักษาความปลอดภัยเขาช่วย
แล้ว ค่ะถ้าถ้าถ้า
Security
อ่
ดูอยู่
อืม
ใช่
า
อยากจะฝากบอกอะไรถึงแฟนๆไหมเพราะว่าเอาจริงช่วงนี้ดาราหลายคนเจอกันเยอะในกรณีที่แบบตามไปที่
อืม
ส่วนตัวที่พักอาศัยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆจริงๆผมก็ขอบคุณมากที่แบบหลายๆคนอาจจะแบบติดตามหรือว่าชื่นชอบผลงานหรือว่าชื่นชอบผมอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าถ้า ถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าถ้าสะดวกมากกว่าเราก็มาเจอกันที่งานดีกว่าอะไรเงี้ย
ตามงานเนาะ
อืม
ใช่เพราะว่าคือพอ พอ พอถ้ามันเป็นผมคนเดียวเงี้ยผมอาจจะไม่ไม่อะไรเท่าไหร่แต่ว่าพอมันมีคุณพ่อคุณแม่ผมด้วยผมแบบก็กลัวเขาว่าจะเขาจะรำคาญหรือว่าเขาจะไม่เข้าใจหรือว่ามันจะเกิดอันตรายต่อเขาได้อะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็ขอไปเจอกันที่งานดีกว่า
ครับโอเคขอบคุณครับอินเสิร์ตครับพี่เจ
อืมอ่ะ โอเค